สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TNN News ข่าวเย็นนะครับ ประจำวันพุธที่ 17 สิงหาคม 2566 อยู่กับผมโมนายและคุณแอมโชติชาครับ กลับมาช่วงนี้ขอพาไปดูแนวทางในการรับมือทั้งภัยแล้ง และก็ปรากฏการณ์เอลนีโญกันหน่อยนะครับ ของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติครับ หนึ่งในมาตรการที่เขาจะมีการใช้ก็คือ เรื่องของการบริหารจัดการน้ำในบึงสีไฟที่จังหวัดพิจิตรไปดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าที่นี่มีน้ำมากน้อยขนาดไหน คุณชยันเมืองสงรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำและการบริหารจัดการน้ำบึงสีไฟจังหวัดพิจิตรเพื่อติดตามการพัฒนาและเก็บกักน้ำตาม 12 มาตรการรับมือฤดูฝนปี 66 และ 3 มาตรการเพิ่มเติมเพื่อรองรับสถานการณ์เอลนีโญครับ โดยบึงสีไฟถือเป็นแหล่งน้ำสำคัญในลุ่มน้ำน่านครอบคลุมพื้นที่ 4 ตำบลคือตำบลท่าหลวง ตำบลโรงช้าง ตำบลคลองคะเชน และตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองพิจิตร มีพื้นที่รวมกันประมาณ 5,390 ไร่ สามารถกักเก็บน้ำเอาไว้ได้ 12 ล้านลูกบาศก์เมตรครับ ปัจจุบันปริมาณน้ำรวมจะอยู่ที่ 11.4 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น90%ซึ่งมีปริมาณน้ำมากกว่าปี 65 จำนวน 1.23 ล้านลูกบาศก์เมตรครับ ทางรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็บอกนะครับ ว่าที่ผ่านมาบึงสีไฟได้มีการบูรณาการกับทุกหน่วยงานในการดูแลน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศจนปัจจุบันมีน้ำถึง90%ซึ่งที่ต้องเหลือพื้นที่รองรับน้ำเอาไว้อีก10%เพื่อรองรับน้ำในฤดูฝนด้วย โดยหลังจากนี้จะมีการขับเคลื่อนโครงการกักเก็บน้ำขนาดเล็กในพื้นที่เพื่อนำน้ำมาสนับสนุนในพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรและเตรียมสร้างระบบรับน้ำจะทำให้สามารถควบคุมระดับน้ำแล้วก็ยังทำให้เกิดการหมุนเวียนของน้ำทำให้น้ำมีคุณภาพเพิ่มมากขึ้น ฟังเสียงรองเลขาธิการสทนช.ครับ
นะครับ อย่างไรก็ตามเนื่องจากบึงสีไฟเป็นพื้นที่ที่มีช่องทางรับน้ำเพียงด้านเดียว ตอนนี้กรมชลประทานได้พิจารณาความเหมาะสมแล้วจะมีพิจารณาเรื่องทางช่องทางน้ำออก ซึ่งเพื่อเป็นการป้องกันน้ำเสียที่จะอาจจะเกิดขึ้นในอนาคต จากการที่ได้การติดตามที่กรมชลประทานวางแผนไว้จะเริ่มดำเนินการในปี 68-69 นะครับ ซึ่งเมื่อถ้าเราก่อสร้างระบบระบายน้ำระบบรับน้ำก็จะทำให้การหมุนเวียนน้ำเกิดประสิทธิภาพนะครับ เรื่องคุณภาพน้ำก็จะไม่เกิดปัญหาในอนาคต